เพราะว่าภูเก็ตนี่มีการติดต่อกับต่างประเทศมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย แล้วก็ชาวต่างประเทศเข้ามาอยู่ที่ภูเก็ตมากมายนะคะทางฝรั่งทางจีนทางอะไรต่างๆ แล้วก็นำวัฒนธรรมต่างๆเข้ามาในภูเก็ตเราก็ได้มาผสมกลมกลืนกันนำวัฒนธรรมนั้นมาใช้ผสมผสานทำให้ต่างประเทศเข้ามา เพื่อที่จะมาเกี่ยวกับวัฒนธรรมของเราเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม แล้วก็สร้างรายได้ให้กับประเทศชาติเราได้อย่างมากมายนั้นสำหรับภูเก็ต โดยที่ว่าเรามีสถานที่ท่องเที่ยวมีสถานที่ประวัติศาสตร์ที่ว่าเกี่ยวข้องกับต่างประเทศค่ะสำหรับตัวดิฉันแล้วก็คิดว่าจะสามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนสร้างให้กับเมือง จังหวัดภูเก็ตได้อย่างมากมายถ้าหากว่ามี ต่างประเทศเข้ามาหรือว่าเราจัดงานนี้เข้ามาเพราะว่าเรามีต้นทุนอยู่แล้วนะคือสถานที่ท่องเที่ยวประวัติศาสตร์เรื่องอาหารและก็วัฒนธรรมทางการแต่งกายทางศิลปะวัฒนธรรมต่างๆเรามีเราสามารถนำต้นทุนที่เรามีนี้มาสร้างรายได้ให้กับ ทางเมือง ภูเก็ตของเราค่ะ